เอ้ยมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
เจงอให้มา
เอาเจเอาเจจีงอใช่ไหมโอเค
ค่ะ พี่มีมีเพื่อนมาด้วยเหรอคะ
เอ่อวันนี้พอดีพี่เพื่อนพี่มาห้องเยอะเลยครับ
อ๋อ
เนี่ย
ค่ะ
แล้วยังไงดีเรทราคา
ได้ค่ะพี่ตกลงกับเจไว้ที่เท่าไหร่คะ
สามสามพันห้าครับ
สามพันห้ามีเพื่อนด้วยนะคะ
ครับเออ
โอเคได้ค่ะได้
น้องเอาถุงมาเปล่า
ไม่หนูไม่ได้เอาถุงพี่เตรียมมาไหมคะ
เออพี่พี่เนี่ยพี่มีอันไหน
เอาพี่
อันไหนพี่มีถุงถุงดำ
ค่ะแล้วให้หนูเริ่มเริ่มยังไงดีคะ
เดี๋ยวก็เก็บขยะก่อนเลยก็ได้ลูกแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะใครจะให้หน้าที่น้องเขาเลยอ่ะ
โอเค
อ่ะหนูเดี๋ยวกรอกน้ำด้วยนะ
อ่ะ
ข้าวกันกรอกน้ำด้วยเอานี่ผัด
ค่ะได้ได้ค่ะ
น้อง
กะเพรานะ
โอเค
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
หุงข้าวหุงข้าวได้ค่ะ
พี่ลอง
ขอไข่เจียวก่อนได้ไหม
ผัดกะเพรา
ไข่เจียวหิวเหรอคะ
ไข่เจียว
ครับ
อ๋อได้ค่ะได้
โอเคพร้อมแล้ว
ดีๆนะ
ขอข้าวด้วยนะ
ค่ะ
ดีนะ
ค่ะ
ครับผม
กรอกน้ำเลยนะคะ
สามพันห้านะหนู
สามพัน
สองชั่วโมงครึ่งนะ
ได้